สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์นะครับผมก็ มาพูดถึงการแข่งขันวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม นะครับที่จบลงไปนะ ทีมชาติไทยของเราวันนี้ลงสนามพบกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับเป็นศึกใหญ่ของทีมชาติไทยที่ต้องบอกว่าเป็นงานหนักอย่างมากในนัดเปิดสนามนะฮะของศึกชิงแชมป์เอเชีย ซึ่งก็เป็นแมตช์ที่เราก็ถือว่าเล่นได้ค่อนข้างโอเคนะ เล่นได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เพียงแต่ว่าพอไปบิดเบียดสู้กับคู่แข่งที่เขาเป็นทีมระดับโลกแบบนี้แล้วมันก็ค่อนข้างเหนื่อยนะ วันนี้ศึกชิงแชมป์เอเชียที่อิหร่านนะครับทีมไทยของเรานะฮะลงสนามในกลุ่ม บี นะครับเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นนะอย่างที่บอกไป ซึ่งวันนี้ หก คนแรกที่ทางลุงปาร์คส่งลงสนามก็เมื่อวานก็ผิดคาดจากที่ผมเดานิดหนึ่งนะฮะก็คือ หก คนแรกเนี่ยตัวเซตนะฮะก็เป็นบุญยฤทธิ์วงทรนะครับบีหลังก็เป็นนภาเดชพินิจดีนะครับหัวเสาสองคนก็เป็น อนุรักษ์พันรำนะครับคู่กับอนุชพรหมจันทร์ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมนะฮะส่วนบอลเร็วเนี่ยใช้ประเสริฐปิ่นแก้วนะครับคู่กับทางด้านของธนทัศน์ทวีรัตน์นะครับตอนแรกผมเดาว่าจะเป็นจูเนียร์ชยุทธเนี่ยได้ลงสนามก่อนนะฮะแต่สุดท้ายก็เป็นบาเรนธนทัศน์ที่ได้ลงเล่นก่อนนะครับในตำแหน่งบอลเร็วนะซึ่งก็ถือว่า ตำแหน่งบอลเร็วเราขาดไปคนหนึ่งนะอย่างที่บอกไปว่าก็ขาดกัปตันทีมอย่างกฤษดานะครับผมเพราะว่าไม่ได้ไปร่วมทีมแข่งขันด้วยนะฮะครั้งนี้ ขณะที่ทางญี่ปุ่นเองเนี่ยโอ้โหคือเขาเจอเราก็จริงนะแต่ว่าเขาก็ยังจัดผู้เล่นชุดหลักของเขาลงสนามนะครับตัวเซตอย่างเซกิตะนะครับตัวบีหลังก็คือนิชิดะโอ้โหลงสนามเป็นตัวจริงเลยหัวเสาสองคนก็เป็นอิชิกาวะนะฮะแล้วก็ทางทากาฮาชิรันนะครับบอลเร็วก็เป็นยามาอุจิแล้วก็โอโนเดระก็ถือว่าเป็นหกคนแรกตัวหลักของเขาเลยที่เขาส่งลงสนามเจอกับทีมไทยนะครับผม พูดถึงเกมการแข่งขันนะครับเป็นแมตช์เป็นแมตช์ที่แบบ ค่อนข้างสู้อ่าค่อนข้างดีสำหรับทีมไทยเราเลยนะเปิดเกมมาเนี่ยเรื่องของประสิทธิภาพในเกมรุกของเราก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะในแมตช์นี้คือคือด้วยความที่ว่าแมตช์นี้มันมันเป็นแมตช์แรกของการแข่งขันมันเป็นนัดเปิดสนามของของรายการเลยนะฮะมันจะมีข้อผิดพลาดอะไรหลายๆอย่างในเรื่องของการแข่งขันก็ก็อาจจะมีบ้างนะครับผมแต่ว่าก็ถือว่าเซตแรกเนี่ยเราสู้ได้ค่อนข้างดีนะต้นเกมเราออกตัวได้ค่อนข้างดีมากแต่ว่าพอได้เล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะฮะเราก็จะเห็นได้ว่าความความไม่แน่นอนของเกมเราก็ยังก็ยังมีค่อนข้างเยอะนะทั้งเรื่องของการจ่ายบอลเรื่องของการตีนะครับเรื่องบอลรุกนี่เห็นเลยบางบางบางช่วงบางตอนบางจังหวะบางช็อตเราก็มีข้อผิดพลาดกัน เยอะนิดนึงนะครับทำให้แบบมันมันไปพลาดกับทีมระดับนี้มันแบบโหมันสู้ยากแล้วญี่ปุ่นเนี่ยคือไม่ใช่ว่าเขาไม่พลาดนะวันนี้เขาพลาดเยอะเรื่องของบอลเสิร์ฟเนี่ยญี่ปุ่นก็เสียกันเองเยอะโหแต่แต่จะบอกว่าประสิทธิภาพในเกมรุกของเขาอ่ะคือคือถ้าถ้าถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมว่าญี่ปุ่นมันสัก เก้าสิบอ่ะ คือมันเสียแต่มันเสียน้อยมากนะฮะไม่ใช่ว่าเขาไม่เสียนะเขาเสียนะเขาเสียน้อยนะฮะซึ่ง ก็ยอมเข้าไปนะฮะเซตแรกเราก็แพ้ไป ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า คะแนนกลางกลางเกมที่ทางลุงปาร์คนี่ใช้ชยุทธลงมานะครับซึ่งตำแหน่งของบาเลนกับบุญยฤทธิ์เนี่ยเหมือนจะยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะคือการจ่ายบอล ให้กับบาเลนเหมือนฟุกจะยังยังปรับตัวไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ นะซึ่งมันก็ยังยังขาดขาดเกินเกินกันอยู่นะครับด้วยความที่บาเลนตีตีหลังมาก่อนนะฮะตีมีหลังมาก่อนแต่พอขยับไปเล่นสั้นเนี่ยมันก็คือน้องเล่นได้แหละนะครับคือเข้าใจว่าน้องเล่นเพียงแต่ว่าตัวเซตบางทีก็ต้องก็ต้องรู้อกรู้ใจกันคือตัวผมว่าตัวสั้นกับตัวตัวเซตเนี่ยมันค่อนข้างมันต้องรู้อกรู้ใจกันกันพอสมควรนะคือจะต่างกับบอลโค้งนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็แบบแรกๆอาจจะยังมีปัญหาหน่อยนะฮะทีนี้พอเข้าสู่เซตสองเนี่ยบาเรนก็กลับลงมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็ถือว่าเราทำได้ดีนะเซตสองเนี่ยมันเป็นเซตที่แบบโอ้โหดูแล้วมันใจชื้นอ่ะเราเราเป็นฝ่ายนำญี่ปุ่นตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยนะฮะออกนำมาโดยตลอดเลยนะครับทั้งฮัมนะครับทั้งเต้ยทั้งอนุชนะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะฮะเพียงแต่ว่าพอบอลเราเข้าเนี่ยกลายเป็นว่าเราไม่ค่อยกล้าจ่ายสั้นเท่าไหร่บอลสั้นเราเรามีนะแต่มันนานๆมาทีผิดกับญี่ปุ่นนะพอเขารู้ว่าปัญหาเราคือการบล็อกบอลสั้นนะครับซึ่งเขาก็พยายามเจาะตรงนั้นนะครับตัวตัวเส้นอ่าตัวเส้นเขาก็จ่ายสั้น ที่ยามาอุจิหรือโอโนเรระคือแบบจ่ายย้ำบ่อยมากนะฮะมีช่วงกลางๆเกมซึ่ง เอ่อเราก็ปิดลำบากนะด้วยความที่เราก็ตัวเล็กด้วยนะครับบวกกับจังหวะจ่ายสั้นของเขามันก็ค่อนข้างค่อนข้างสูงนะตัวสั้นเขาค่อนข้างค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ย พอบอลเขาเข้าปุ๊บเนี่ยโอ้โหยัดสั้นมานี่เก็บลำบากมากนะครับผมซึ่ง เอ่อเซตที่สองเนี่ยก็เป็นช่วงที่เราทำได้ดีนะครับเรานำมาตลอดตั้งแต่ช่วงต้นเกมเราก็มีจังหวะที่แบบสามารถบล็อกนิชิดะได้สองแต้มนะฮะคือแบบโอ้โหสุดยอดมากนะฮะหรือว่าอิชิกาวะเราก็บล็อกได้อะไรอย่างเงี้ยหรือรันแล้วก็ก็มีช่วงที่แบบเก็บได้คือไม่ได้แบบว่า อ่าสามารถเก็บทัดได้เขาเรียกอะไรเขาเรียก rebound วะนะ <laughs> จำไม่ได้นะคำศัพท์เขาคือแบบเก็บเอามาเล่นต่อได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งก็ถือว่าก็ต้องต้องชื่นชมทีมไทยเหมือนกันนะฮะแต่บางบางช็อตก็ต้องบอกว่าญี่ปุ่นเขาก็ต้นตำรับนะบอลเหนียวนี่แม่งก็เหนียวจริงๆ <laughs> พอไปถึงช่วงกลางๆเกมเนี่ยเราเริ่มที่จะไปไปหลุดกันแล้วเริ่มที่จะบุกบุกก็ไม่ได้แต้มนะครับผิดกับญี่ปุ่นที่หลังๆมานิชิดะมันพลาดต้นเกมมามันไม่พลาดแล้วท้ายเกมเนี่ยมันไม่รู้เป็นไรคือเหมือนพอท้ายเกมเหมือนเปิด ulti นะฮะคือแบบว่าต้นเกมเนี่ยจะแบบ วอร์มเครื่องอยู่นะฮะตีไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าท้ายเกมมาปุ๊บ ตีเท่าไหร่มันก็ไม่พลาดมันชัวร์เหลือเกินนะท้ายเกมนี่แบบ <laughs> เหมือนได้พลังเพิ่มอะนะฮะโอ้โหแล้วเซตเราก็ไปพลาดในช่วงท้ายเกมนะฮะก็อารมณ์คล้ายๆกับแมตช์เจอกับกาตาร์เลยนะที่แบบเรามีโอกาสที่จะได้เซตกับเขาเลยนะครับเบียดเบียดมาเบียดเบียดมามีช่วงที่นำด้วยแต่ว่าเจอกับญี่ปุ่นในท้ายเกมเราไม่ได้นำนะเราโดนนำในช่วงกลางๆปุ๊บ ก็ก็แพ้ไปท้ายเกม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด นะฮะก็ ญี่ปุ่นก็นำไป สองศูนย์ นะครับผมซึ่งพอเข้าสู่เซตสามเนี่ยเกมก็คล้ายๆกันในเซตสองเลยนะเซตสามเนี่ยจริงๆเรานำสองแต้มด้วยซ้ำนะครับคือเซตหนึ่งเนี่ยเรานำแต้มหนึ่งเขาก็ตีเสมอเรานำแต้มหนึ่งเขาตีเสมอแต่เซตสองเนี่ยเรานำสองแต้มเขาไล่มาหนึ่งเรานำสองแต้มเขาไล่มาหนึ่งจนกระทั่งแบบเราไปนำในช่วงเวลานอกทางเทคนิคใช่ไหมสิบหก สิบสี่ก็กลับมาปุ๊บเนี่ยโดนญี่ปุ่นตบไปห้าลูกรวดเลยจากจากสิบหก สิบสี่โดนเขาแซงไปสิบเก้า สิบหกคือแล้วก็ช็อตไปเลย คือบอกเกมเราหยุดไปเลยอ่ะคือช่วงช่วงนั้นนะมันจะมีช่วงที่แบบญี่ปุ่นบางทีบอลมันจะเสียแล้วนะบอลมันไม่เข้าแล้วแบบคือแบบไปรับถึงป้ายโฆษณาหรือว่าไปรับถึงโต๊ะสกอร์แต่เอากลับมาแล้วมันก็ตีได้แต้มอ่ะคือด้วยด้วยด้วยความที่สโลแกนเขานะลีกญี่ปุ่นเนี่ย we never drop the ball เนี่ยนะคือแบบ ไม่ให้บอลตกพื้นอ่ะคือแบบมันวิ่งสู้ฟัดทุกแต้มเลย โหดจริงๆนะฮะแล้วเอากลับมาปุ๊บเนี่ยคือด้วยความที่ประสิทธิภาพเกมรุกของตัวตีเขาค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับพอแบบเป็นบอลแก้ปุ๊บใจถึงไงสู้แต่ละลูกนี่แบบโหสุดยอดมากนะการว่าเซตที่สามเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเราก็ทำได้ดีในในในรูปแบบของเราในระดับหนึ่งแล้วนะแต่ว่า ความแน่นอนของเรามันก็ควรจะต้องเด็ดขาดกว่านี้กับการที่จะเล่นกับทีมระดับอย่างญี่ปุ่นนะครับผมซึ่งท้ายเกมเราก็ไปพลาดนะสุดท้ายก็แพ้ไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง แต่ก็ถือว่าโดยรวม ถือว่าเราเล่นได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะการเบียดสู้กับญี่ปุ่นเรามีช่วงที่นำญี่ปุ่นได้โอ้โหแบบสนุกเลยทีเดียวนะครับผมก็ต้องพยายามปรับปรุงแก้ไขกันต่อไปนะครับซึ่งนี่แหละฮะคือการเล่นกับทีมระดับนี้มันข้อผิดพลาดในเกมเนี่ยมันมันก็ต้องพยายามทำให้มันน้อยลงมีพลาดให้น้อยลงนะถึงจะสามารถเบียดกับเขาได้นะครับก็เป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับทีมไทยนะอย่างที่ลุงปาร์คบอกนะฮะในเรื่องของอ่าการแข่งขันที่นี่เนี่ย โอเคละมันคงลุ้นแชมป์มันคงยากแต่ว่าการมาของนักกีฬาก็คงมาหวังในการเก็บประสบการณ์นะครับหวังว่าน้องๆจะพัฒนาฝีมือให้มันดีขึ้นไปในในอนาคตนะครับผมซึ่งก็แมตช์นี้ถือว่าทำได้ดีแล้วนะนะครับก็ขาดอีกนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับเสริมเพิ่มเติมไปเชื่อว่าเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับผมอ่ะก็แมตช์นี้เราแพ้ไปนะครับซึ่งก็ไม่ได้คะแนนนะครับก็ นัดต่อไปเนี่ยเราเจอกับอุซเบกิสถานนะฮะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ดูฟอร์มของอุซเบกิสถานในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเขาจะเจอกับญี่ปุ่นนะครับก็น่าจะได้มาศึกษาดูเกมกันว่าคู่แข่งของเราที่จะต้องเจอในการลุ้นเข้ารอบเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับจะสู้ญี่ปุ่นได้ไหมนะครับเพราะว่าทัวร์นาเมนต์นี้ก็มีอาซิดเบกมาด้วยอย่างที่บอกไปนะก็เดี๋ยวต้องดูฟอร์มของเขาว่าจะจะดีหรือเปล่าซึ่งรอบล่าสุดที่เราเจอกับเขาเนี่ยอุซเบกิสถานก็คือใน ชิงแชมป์เอเชียครั้งที่แล้วนะครับน่าจะรอบจัดอันดับ สามสอง ผมจำไม่ได้หรือแพ้ว่าแพ้หรือชนะ <laughs> ลืมไปแล้วนะฮะชุดที่แล้วนี่แบบจำไม่ค่อยได้ <laughs> ไม่ค่อยอยากจำเท่าไหร่เพราะจบที่สิบห้านะฮะซึ่งก็อ่ะเดี๋ยวเราจะเจอกับเขาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเวลาเดิมนะ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีชมถ่ายสดกันได้ทางช่อง พี พี ที วี นะครับแต่ว่าวันนี้นี่โอ้โหชื่นชมนะทุกคนสู้กันสู้กันสนุกมากนะครับคือคือแบบนี้ที่ที่ที่อยากจะเห็นนะคือถึงแม้ว่าจะแพ้แต่เราก็เล่นได้ใจเล่นได้แบบเออไม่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 มีความย่อท้อออกมาให้เราเห็นอ่ะนี่มันถึงจะแบบเชียร์สนุกหน่อยน่าเชียร์นะฮะลุ้นกันต่อครับสำหรับเกมนัดสุดท้ายในรอบแรกหวังว่าเราจะเก็บชัยชนะได้นะครับเพื่อผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะถ้าตกรอบอีกรอบนึงเนี่ย นะฮะลุงปาร์คเนี่ยยิ้มไม่ออกแล้ว <laughs> อ่ะขอบคุณทุกท่านที่ตามด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กับช่องเล้าวอลเลย์ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมวันนี้สวัสดีครับ